สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หงส์แดงอัปเดต ที่นี่คือพื้นที่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลล่าสุด ข่าวซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูล ข่าวที่เกี่ยวกับฟุตบอลลิเวอร์พูล วิเคราะห์บอลลิเวอร์พูล และก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของทีมรักของเราแบบครบถ้วน ช่องนี้เหมาะสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยากรู้เรื่องราวล่าสุด ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นนักเตะใหม่ที่กำลังจะย้ายเข้ามา หรือการวิเคราะห์เกมสำคัญของลิเวอร์พูล งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ สาม ตัวจริง สาม หลุดโผ slot เตรียมปรับทีมลิเวอร์พูลบุกกาลาตาซาราย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นใหญ่ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูลของเราเตรียมบุกไปเยือนกาลาตาซาราย คำถามคือ อาร์เน่ สล็อตจะเลือกใครลงสนามตัวจริง และใครควรได้พัก ล่าสุดเว็บไซต์ This is Anfield เขาได้ยกประเด็นมาชวนคิดว่ามี สาม คนที่ควรได้ลง และ สาม คนที่ควรนั่งข้างสนาม ผมจะเล่าให้ฟังทีละคนครับ สาม คนที่ควรได้ออกสตาร์ท เริ่มที่ Federico Chiesa นี่คือคนที่แฟนบอลหลายคนเรียกร้องเลยครับ เพราะตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเขายิงไปแล้ว สอง ลูก กับทำแอสซิสต์อีก สอง ครั้ง จากการลงแค่ หก นัดเท่านั้น ฟอร์มถือว่าดีต่อเนื่อง การขยับหาพื้นที่และการสร้างโอกาสเข้ามาช่วยให้แนวรุกดูมีมิติมากขึ้น ถ้าได้ออกสตาร์ทในเกมยุโรปที่บรรยากาศดุเดือดแบบนี้ อาจเป็นตัวแปรสำคัญเลยทีเดียว คนที่ สอง Andy Robertson ต้องบอกตรงๆว่า Milos Kerkez ที่ได้โอกาสช่วงต้นซีซั่นยังดูไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่ ทั้งเรื่องการยืนตำแหน่งและการเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีม แต่โรเบิร์ตสันถึงแม้จะไม่ใช่นักเตะวัยหนุ่มแล้ว แต่ประสบการณ์และความนิ่งยังมีประโยชน์มาก โดยเฉพาะเกมใหญ่แบบนี้ ถ้าเขากลับมาเติมเต็มฝั่งซ้ายได้ น่าจะช่วยให้ทีมมั่นคงขึ้นเยอะ และคนที่ สาม Joe Gomez บทความชี้ว่าโกเมสควรได้จับคู่กับฟานไดค์ในแนวรับครับ เหตุผลคือเขามีความมั่นคง และเล่นบอลกับเท้าได้ดีกว่าโคนาเต้ในช่วงหลังๆ การครองบอล การตัดสินใจ บวกกับความหลากหลายในการเล่นทั้งเซนเตอร์และฟูลแบ็กน่าจะตอบโจทย์slot ได้มากกว่า สาม คนที่ควรหลุดตัวจริง เริ่มที่ Milos Kerkez ไม่ใช่ว่าเขาเล่นแย่ครับ แต่ยังอยู่ในช่วงปรับตัวกับทีม และเกมกับกาลาตาซารายที่บรรยากาศสนามนรกแตก อาจไม่เหมาะที่จะเอาเขาไปเสี่ยง โรเบิร์ตสันน่าจะเป็นคำตอบที่ปลอดภัยกว่า ต่อมาที่ Ibrahima Konate อันนี้คงเป็นประเด็นร้อนหน่อย บทความบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องการครองบอล บางครั้งเสียบอลง่ายจนทีมโดนกดดันต่อเนื่อง การเล่นคู่กับฟานไกค์ต้องการความมั่นใจมากๆ ซึ่งโกเมสอาจทำได้ดีกว่าในเวลานี้ และคนสุดท้ายที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือ Mohamed Salah ใช่ครับ ฟังไม่ผิด บทความเสนอว่าซาลาห์น่าจะเริ่มจากม่านนั่งสำรอง เหตุผลคือ ฟอร์มของเขายังไม่คมเหมือนเคย และการให้เขาลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้าย อาจสร้างผลกระทบได้มากกว่า ให้คู่แข่งเจอความสดและความเร็วในตอนที่เขาเริ่มล้าแล้ว มันอาจเป็นการใช้งานที่คุ้มค่ากว่าด้วย สิ่งที่ผมมองคือ อาร์เน่ สล็อตกำลังหาสมดุลระหว่างฟอร์มปัจจุบันกับประสบการณ์ เขาไม่อยากเสี่ยงใช้ผู้เล่นที่ยังไม่ลงตัวในเกมใหญ่ การดรอปโคนาเต้และซาร่าอาจดูแรง แต่ก็สะท้อนแนวคิดว่าทีมต้องมากก่อน แล้วคุณล่ะครับ เห็นด้วยกับ สาม ตัวจริงที่บทความแนะนำไหม คุณอยากเห็น Chiesa ได้ออกสตาร์ตตั้งแต่ต้นเกม หรือยังเก็บไว้เป็นทีเด็ด คุณคิดว่าซาร่าควรนั่งสำรองจริงหรือไม่ และถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกโคนาเต้หรือโกเมส ยืนคู่ฟานไดค์ในเกมนี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ลิเวอร์พูลพังเพราะอะไร สล็อตชี้จุดอ่อน pressing เกมแพ้พาเลซหนึ่งต่อสอง วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆติดตามทุกประเด็นร้อน ทุกความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูล วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนสังเกตเห็น หลังเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสอง ซึ่งไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นเรื่องของการละเลยหลักการสำคัญของอาร์เน่ สล็อต ใช่ครับ สล็อตเป็นโค้ชที่มีปรัชญาชัดเจนมาก ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเข้ามา เขาพูดอยู่เสมอว่า หัวใจสำคัญของฟุตบอลในแบบที่เขาต้องการ คือการไล่บีบคู่แข่งทันทีเมื่อเสียบอล หรือที่เราเรียกว่า pressing เพราะการ pressing ไม่ได้เป็นแค่การแย่งบอลคืน แต่เป็นการตัดจังหวะไม่ให้คู่แข่งได้หายใจ แต่สิ่งที่เราเห็นในเกมกับพาเลซคือลิเวอร์พูลทำตรงนี้ได้ไม่ต่อเนื่อง จังหวะเสียบอลแต่ละครั้ง การไล่บีบไม่พร้อมเพรียงกัน ทั้งแนวรุกและแดนกลาง เหมือนจะช้าไปครึ่งจังหวะ ปล่อยให้คู่แข่งมีเวลาคิด มีเวลาจ่ายบอล และสุดท้ายกดดันแนวรับเรา ถ้าใครได้ดูเกมจะเห็นเลยครับว่า กองหลังอย่าง Ibrahima Konate หรือแม้แต่เฟอร์กิลฟานไดต้องเจอสถานการณ์ดวลตัวต่อตัวบ่อยเกินไป ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น ถ้า pressing ข้างหน้าทำงานได้จริง ๆ ผลลัพธ์คือ แนวรับของเราดูเปราะบาง และถูกลงโทษด้วย สอง ประตูเต็มๆ สิ่งนี้มันสวนทางกับสิ่งที่สล็อตย้ำมาตลอด เพราะฟุตบอลของเขาไม่ใช่การให้กองหลังแบกรับภาระเพียงอย่างเดียว แต่คือการเล่นเป็นทีมตั้งแต่แดนหน้า ไล่บีบพร้อมกัน สิบเอ็ด คน เหมือนฟันเฟืองที่หมุนไปพร้อมกัน ถ้ามีชิ้นส่วนไหนหลุด ฟันเฟืองทั้งระบบก็หยุดเดิน คำถามก็คือทำไมนักเตะลิเวอร์พูลถึงยังทำสิ่งนี้ได้ไม่เต็มที่ บางคนมองว่าอาจเป็นเพราะนักเตะยังไม่เข้าใจระบบของสล็อตแบบสมบูรณ์ เพราะการ pressing ไม่ใช่เรื่องของแรงกายอย่างเดียว แต่การอ่านเกมและขยับพร้อมกันในจังหวะที่ถูกต้อง อีกมุมหนึ่งก็คือ ปัญหาเรื่องความฟิตและการ rotation ที่ยังไม่ลงตัว นักเตะบางคนเพิ่งกลับมาจากทีมชาติ บางคนเจ็บยาวเพิ่งฟื้น นั่นอาจทำให้จังหวะการเคลื่อนไม่คมพอ ถ้าเปรียบเทียบกับยุคของเจอร์เก้น คล็อปเราจะเห็นเลยครับว่า Gegenpressing ของ Klopp คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ มันเป็นระบบที่ทีมทั้งทีม พร้อมใจกันวิ่งพร้อมกัน แต่ต้องใช้ความฟิตสูงมาก หลายครั้งนักเตะหมดแรงปลายฤดูกาลก็เคยเจอมาแล้วเหมือนกัน ในยุคสล็อตก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่เขาเน้นการเคลื่อนที่เป็นแพ็คมากกว่า ซึ่งต้องการเวลาในการปรับตัว และต้องการนักเตะที่มีความเข้าใจเกมสูง แต่ปัญหาคือ ถ้าหงส์แดงยังทำไม่ได้ เกมรับก็จะเปราะบางเหมือนที่เห็นในเกมล่าสุด อีกประเด็นที่น่าคิดก็คือ สล็อตจะเลือกใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงแบบไหนต่อจากนี้ ใครคือผู้เล่นที่พร้อมเล่น pressing ตลอด เก้าสิบ นาที ใครคือคนที่ต้องหมุนเวียนเพื่อรักษาสมดุลของทีม การจัดการตรงนี้อาจเป็นคำตอบว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้เร็วแค่ไหน ผมอยากทิ้งคำถามให้แฟนๆ คิดตามครับว่า ตอนนี้ปัญหาหลักของหงส์แดงคือ นักเตะยังไม่เข้าใจระบบ pressing ของสล็อตหรือเป็นเพราะเรื่องความฟิตและการจัดทีมที่ยังไม่ลงตัว ฝากความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เพราะเสียงของแฟนบอลทุกคนคือสิ่งที่ทำให้การวิเคราะห์มีมิติและรอบด้านยิ่งขึ้น Chiesa สมควรตัวจริง แฟนหงส์เรียกร้องแรง วันนี้เรามีประเด็นร้อนครับ เรื่องของ Federico Chiesa ที่แฟนๆ เริ่มออกมาเรียกร้องกันชัดเจนว่า เขาสมควรได้เป็นตัวจริงแล้วนะ และคำว่าตัวเลือกที่แท้จริง หรือ genuine option ก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จากหลายมุมมอง ย้อนกลับไปดูผลงาน Chiesa เริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้ดีกว่าที่ผ่านมาเยอะครับ เขามีทั้งประตู มีทั้งแอสซิสต์ แม้โอกาสลงเล่นยังไม่ต่อเนื่องเหมือนนักเตะตัวหลัก แต่ทุกครั้งที่ถูกส่งลงมา เขาสร้างความต่างได้เสมอ เกมล่าสุดกับคริสตัลพาเลซถึงแม้ทีมแพ้ แต่สิ่งที่แฟนบอลพูดถึง คือพลังงานที่ Chiesa นำเข้ามาในสนามครับ เขาลงมาแล้วเกมรุกดูมีชีวิตชีวาขึ้นทันตา การวิ่ง การเคลื่อนที่ การหาช่อง เขาทำให้แนวรับคู่แข่งต้องตามประกบแบบไม่สบายใจเลย ซึ่งนี่แหละที่หลายคนบอกว่า เขาคือคนที่สมควรได้รับโอกาสมากกว่านี้ Chiesa เองก็พูดหลังเกมด้วยนะครับว่า ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ เมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อนที่ยังเจ็บๆหายๆและไม่ค่อยมีจังหวะของตัวเองแบบนี้ พูดง่ายๆก็คือ เขาพร้อมแล้วที่จะท้าชิงตำแหน่งจริงๆ คำถามคือ แล้วทำไมอาร์เน่ สล็อตยังไม่ให้เขาเริ่มเป็นตัวจริงสักที บางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องของแท็กติกครับ เพราะตำแหน่งที่เขาเล่นทับกับนักเตะที่มีบทบาทชัดเจนอยู่แล้ว อย่างซาลา กักโป หรือแม้กระทั่งเวียส ที่เพิ่งเข้ามาและได้รับความไว้วางใจค่อนข้างสูง สล็อตอาจต้องการความสมดุลในการเล่นมากกว่าการเสี่ยงเปลี่ยนอะไรเร็วเกินไป แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้ามองจากฟอร์มปัจจุบัน Chiesa คือหนึ่งในคนที่ทำได้ดีกว่าหลายๆ คนเลยด้วยซ้ำครับ การเปลี่ยนตัวลงมาแล้วเห็นผลทันทีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะมันสะท้อนว่าถ้าเขาได้เวลามากกว่านี้ตั้งแต่ต้นเกม เขาอาจสร้างประโยชน์ให้ทีมได้มากกว่าการรอครึ่งหลังเสมอ การตัดสินใจตรงนี้ของสล็อตจึงกลายเป็นเรื่องที่แฟนบอลอยากเห็นว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ เพราะลิเวอร์พูลกำลังต้องการคนที่มีความมั่นใจ มีแรงกระตุ้น และพร้อมลงไปวิ่งกดดันคู่แข่งเต็มที่ ซึ่ง Chiesa ตอนนี้ตรงตามเงื่อนไขทุกอย่างเลย ผมอยากเปรียบเทียบให้เห็นภาพครับ ช่วงยุคของเจอร์เก้น คล็อปเราเคยมีนักเตะที่เข้ามาแล้วสร้างความต่างทันที อย่างดีวอกโอริกี้ใช่ไหมครับ ลงมาไม่กี่นาที แต่พลิกเกมได้อยู่บ่อยๆ แต่ต่างกันตรงที่แฟนๆ วันนี้ไม่ได้มองว่า Chiesa แค่ super sub แต่เขาควรเป็นตัวจริงไปเลย แล้วแฟนๆ หงส์แดงคิดยังไงครับ คุณคิดว่าถึงเวลาที่อาร์เน่ สล็อตจะต้องให้ Chiesa ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องแล้วหรือยัง ถ้าให้คุณเลือก คุณจะจับเขาลงแทนใครใน สาม แนวรุกตอนนี้ และที่สำคัญ คุณเชื่อไหมว่า ถ้าได้เล่นต่อเนื่อง Chiesa จะรักษามาตรฐานการเล่นไว้ได้ตลอดทั้งฤดูกาล ทิ้งคำถามเหล่านี้ไว้ให้แฟนๆ มาช่วยกันคุยครับ เพราะนี่แหละคือสีสันของการเชียร์บอล เราไม่ได้แค่ดูเกม แต่เราได้คิดได้แลกเปลี่ยนมุมมองกัน ใครมีความคิดเห็นยังไง มาคอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตของลิเวอร์พูลจากช่องหงส์แดงครับ เชลซีป่วน ขาดตัวหลักหลายราย ก่อนดวลลิเวอร์พูล สล็อตต้องใช้โอกาสนี้ ผมมีข่าวที่น่าสนใจและส่งผลโดยตรงกับเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเชลซีครับ ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ของเชลซีในตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวผู้เล่น ทั้งอาการบาดเจ็บและโทษแบนที่กำลังเล่นงานพวกเขา ล่าสุดเชลซีต้องเสียเทรโวชาโลบา เซนเตอร์ฮาฟคนสำคัญไปอีกรายครับ หลังจากโดนใบแดงในเกมกับไบรตัน จากจังหวะที่ วี เอ อาร์ ตัดสินว่าเป็นการปฏิเสธโอกาสทำประตูอย่างชัดเจน ทำให้เขาจะถูกแบนทันทีหนึ่งนัด และแน่นอนครับ เกมที่เขาจะพลาดคือการเจอกับลิเวอร์พูล หลายคนอาจคิดว่าชาโลบาเป็นเพียงนักเตะหมุนเวียน แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นผู้เล่นที่ลงสนามครบทุกนัดในลีกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา การเสียเขาไปจึงถือว่าเป็นการสูญเสียกำลังหลักของแนวรับเชลซีแบบเต็มๆ นี่ยังไม่นับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ทีมกำลังเผชิญอยู่ครับ ทั้งลีวายโควิลและโตซินอาดาราบิโอโย ต่างมีปัญหาไม่พร้อมใช้งาน ส่วนเวสลีย์โฟฟาน่าก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่แน่ใจ หลังเจออาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะ ซึ่งกรณีนี้ก็ต้องผ่านโปรโตคอลของพรีเมียร์ลีกทำให้ยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะพร้อมลงเจอลิเวอร์พูลหรือไม่ นั่นหมายความว่ากองหลังตัวเลือกของเชลซีตอนนี้เหลือไม่มาก และเมื่อต้องเจอกับแนวรุกของลิเวอร์พูลที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน การโจมตีทั้งริมเส้น และการเจาะเข้ากลาง มันจะกลายเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเมาริซิโอ โปเชตติโนหรือผู้จัดการทีมเชลซีในตอนนี้ ที่หนักไปกว่านั้นก็คือแนวรุกครับ โคพาลเมอร์ ตัวรุกคนสำคัญก็ยังไม่พร้อม เขามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ และเชลซีเลือกที่จะพักยาวไปจนถึงช่วงเบรกทีมชาติ พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีพาลเมอร์มาสร้างสรรค์เกมรุกให้ทีมในแมตช์เจอลิเวอร์พูลแน่นอน ดังนั้นเมื่อเรามองภาพรวมเชลซีเสียทั้งแนวรับและแนวรุกไปพร้อมกัน คนหนึ่งโดนแบน อีกคนเจ็บยาว ยังไม่นับตัวเจ็บที่อยู่ในลิสต์เดิมอยู่แล้ว สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเจอสถานการณ์ที่ลำบากจริงๆ ก่อนเจอลิเวอร์พูลสำหรับฝั่งลิเวอร์พูลเอง อาร์เน่ สล็อตต้องมองว่านี่คือโอกาสทองครับ เพราะแนวรับเชลซีไม่สมบูรณ์ และไม่มีพาลเมอร์ในเกมรุกที่จะมาทำให้ทีมเราลำบาก การวางแท็กติกเพื่อโจมตีจุดอ่อนตรงนี้ จึงอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเก็บ สาม แต้ม ผมมองว่าการที่แนวรับเชลซีขาดตัวหลักไป น่าจะเปิดโอกาสให้กองหน้าลิเวอร์พูลอย่างดาร์วินนูนเยส Mohamed Salah หรือแม้แต่โคดี้กักโพสามารถหาพื้นที่และสร้างโอกาสได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ควรมองข้ามศักยภาพของเชลซีครับ แม้จะมีตัวเจ็บตัวแบน แต่พวกเขายังมีนักเตะที่มีคุณภาพในแดนกลางและริมเส้นอยู่ และถ้าลิเวอร์พูลเผลอเล่นแบบประมาท ก็อาจถูกลงโทษได้เช่นกัน เพราะฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอน และเชลซีกับลิเวอร์พูลก็ถือเป็นเกมใหญ่ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ คำถามที่ผมอยากฝากแฟนหงส์ทุกท่านก็คือ คุณคิดว่าสล็อตควรใช้แท็กติกแบบไหนในการโจมตีแนวรับที่ไม่สมบูรณ์ของเชลซี และในแนวรุกตอนนี้ คุณอยากเห็นใครเป็นตัวจริงในเกมนี้ ที่จะใช้โอกาสทองนี้ทำให้หงส์แดงคว้าชัย คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ เพราะนี่คือเกมสำคัญที่จะบอกเราได้เยอะมากว่าลิเวอร์พูลของสล็อตมีความเฉียบคมแค่ไหนเมื่อเจอโอกาสลักษณะนี้ ลิเวอร์พูล ยู สิบแปด ร้อนแรง ยิง ยี่สิบ ประตูใน ห้า เกม เด็กหงส์ใครจะขึ้นชุดใหญ่ วันนี้ผมมีข่าวที่น่าสนใจจากทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลหรือที่เราเรียกกันว่าลิเวอร์พูล ยู สิบแปด ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ยิงประตูถล่มทลายอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดลิเวอร์พูล ยู สิบแปด เพิ่งเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด ยู สิบแปด ไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ครับทำให้ยอดรวมการยิงประตูในลีกตอนนี้กลายเป็น ยี่สิบ ประตูจาก ห้า นัดหลังสุด ฟังไม่ผิดครับ ยิงเฉลี่ยเกือบ สี่ ลูกต่อเกมเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือเกมที่พบลีดส์ถือเป็นนัดที่ทีมยิงได้น้อยที่สุดในฤดูกาลนี้ แต่ก็ยังใส่ไปถึง สาม ลูกเต็มๆ และที่สำคัญคือการเล่นเกมเยือนด้วย มาดูไฮไลท์ของเกมนี้กันครับ พู นาทีที่ ห้าสิบแปด ลูกโหม่งของคลาร์กจากลูกเตะมุมที่โจอัปตันเปิดมาอย่างแม่นยำ นาทีที่ เจ็ดสิบสอง ลามอร์ฟอเรสเตอร์ กดประตูหนีห่างจากจังหวะที่ เอ เจ เยกัวทำทางไว้ให้ และปิดท้ายนาที แปดสิบหก ฟินอิงเกิลทอปซัดเข้าไป โดยมีเยกัวเป็นคนจ่ายอีกครั้ง สรุปแล้วเยกัวมีส่วนร่วมกับ สอง ประตูสำคัญ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของเกมนี้เลยครับ ย้อนกลับไปไม่นาน ทีม ยู สิบแปด เพิ่งแพ้แบล็กเบิร์นไปแบบเสียหน้า แปด ต่อ สาม แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาระเบิดฟอร์มเกมรุก ชนะสโต๊ก เบอร์ลี่ ลีดส์ และแม้แต่เกมที่แพ้นิวคาสเซิล พวกเขาก็ยังยิงไปถึง สาม ลูก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจ และศักยภาพในแนวรุกอย่างแท้จริง สิ่งที่เราต้องคิดต่อคือ การที่เยาวชนของเราสามารถพัฒนาเกมรุกให้ดุดันแบบนี้ มันสอดคล้องกับแนวทางการทำทีมของอาร์เน่ สล็อตที่เน้นความดุดัน และการกดดันคู่แข่งตั้งแต่แดนบน แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุง นั่นคือเกมรับที่บางครั้งยังเสียง่ายเกินไป ผมมองว่าถ้าโค้ชเยาวชนสามารถ balance เกมรุกกับเกมรับให้สมดุลขึ้นได้ เด็กๆกลุ่มนี้จะกลายเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของทีมชุดใหญ่แน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ ทีมอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลเคอร์ติสโจนส์หรือแม้แต่สมัยก่อนอย่างไมเคิลโอเว่นต่างก็เคยผ่านเส้นทางนี้มาก่อน และวันหนึ่งในอนาคต เราอาจจะได้เห็นชื่อของ เอ เจ เยกัว ลามอร์ฟอเรสเตอร์ หรือฟินอินเกิลทอปขึ้นมาแจ้งเกิดบนเวทีพรีเมียร์ลีกจริง ๆ ก็ได้ คำถามที่ผมอยากฝากแฟนหงส์แดงทุกท่านก็คือ คุณคิดว่าจากฟอร์มที่ยิงกระจายแบบนี้ ใครคือนักเตะที่มีโอกาสก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และคุณชอบฟุตบอลสไตล์ไหนสำหรับทีมเยาวชน เกมรุกดุดัน ยิงได้เยอะ แต่บางครั้งก็เสี่ยงเสียร่าย หรือเกมที่เน้นรัดกุมและรอจังหวะมากขึ้น คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพราะเสียงของแฟนบอลคือสิ่งที่ทำให้บรรยากาศของสโมสรนี้พิเศษกว่าที่อื่น สำหรับวันนี้หงส์แดงอัปเดตขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk.